เอ้า คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
พอดีผม
ก็พนักงานส่งน้ำก็มาส่งน้ำสิ พี่ว่า แกเลือกคนถูกแล้วแหละ อ่ะ ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่า ฉลาดเลือกต่างหาก
พอดี ฉันแวะมาเอาทะเบียนบ้านอะ แล้วก็โฉนดคอนโด ขอตัวก่อนนะ ไปค่ะพี่ อะไรนะ สัญญาซื้อขายเป็นของปลอม เป็นไปได้ไงอ่ะ
ใช่ค่ะ สัญญาที่คุณถืออยู่เป็นของปลอมค่ะ แฟนของคุณยังค้างจ่ายอีก1 ล้านบาทค่ะ และนี่เป็นสัญญาตัวจริงค่ะ
ซี นี่แฟนแกหลอกให้แกโอนเงินเป็นปีเลยเหรอเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ แฟนฉันน่ะเขาไม่ใช่คนแบบนั้น บ้านเขาออกจะรวย เขาไม่มีทางทำเรื่องแบบนั้นแน่นอน ฉันว่า ต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆเดี๋ยวฉันจะโทรหาเขาเดี๋ยวนี้แหละ
โทรไปก็ไม่มีคนรับหรอกค่ะ ฉันติดต่อเขาไม่เคยได้เลย เอาเวลาที่จะโทรหาแฟนไปหาเงินมาจ่ายค่าที่ค้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวเชิญคุณผู้หญิงไปนั่งคุยตรงนู้นดีกว่านะคะ เอกดูราคาเลย
ครับ
คุณไม่ต้องโทรแล้วค่ะ เงินที่ค้างทั้งหมดมีคนจัดการให้คุณเรียบร้อยแล้วค่ะ โฉนดและทะเบียนบ้าน คุณเอากลับบ้านได้เลยค่ะ
เห็นไหม ฉันบอกแล้ว แฟนฉันอะ ไม่ลอยแพ้ฉันหรอก เนี่ย ส่งข้อความไปนะ จัดการให้ทันทีเลย
จ้า
ไปะกลับบ้านกัน อ้าว ส่งน้ำเสร็จแล้วเหรอ
ฉันจะบอกอะไรให้เอาบูนะ ต่อให้คุณแบกน้ำจนไหลหลุด ก็คงไม่มีปัญญาซื้อคอนโดหรูๆแบบนี้หรอก ไปกันเถอะสิ อย่าเสียเวลาคุยกับคนแบบนี้เลย
คุณคะ ต่อไปถ้าจะหาแฟนดูให้ดีๆด้วยนะคะ วันนี้ถ้าไม่ได้บอสของเราช่วยเคลียร์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้คุณ คุณก็คงไม่ได้โฉนดและทะเบียนบ้านกลับไปหรอกค่ะ
อะไรนะ
คนที่คุณคิดว่าเป็นคนส่งน้ำ เขาเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ของที่นี่ค่ะ
คุณไปทำงานได้ละปะ
นี่คุณ อาหารเหลือก็ทิ้งไปดิ คุณจะห่อกลับมาทำไม ฉันอายคนอื่นเขา
ก็ของยังเหลือตั้งเยอะเลย เอากลับไปใส่ตู้เย็น อุ่นยังกินได้อีกมื้อนึงนะ
นี่คุณ ถ้าคุณอยากมีเงินเยอะๆอ่ะ คุณก็แค่ทำงาน ไม่ใช่ประหยัดแบบนี้
ซี ผมขี่มอเตอร์ไซค์รับส่งคุณมา3 ปี แต่นี่เขาขี่รถยนต์มารับคุณแค่3 วัน คุณจะทิ้งผมแล้วเหรอ ผมกำลังพยายามอยู่นะ คุณเชื่อสิว่าผมต้องทำสำเร็จ ผมจะให้ชีวิตที่สุขสบายของคุณได้ คุณให้เวลาผมอีกหน่อยนะ
โอ๊ย นี่ หยุดเพ้อเจ้อสักทีได้ไหม น่ารำคาญ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ สังคมสมัยเนี้ย มีคนตั้งมากมาย ที่ประสบความสำเร็จ และก็ร่ำรวย ไม่ใช่มายืนตะโกนแบบนี้ แล้วมันจะสำเร็จเลย เพราะถ้ามันง่ายอย่างนั้นน่ะนะ บนโลกใบเนี้ย ก็คงจะไม่มีคนจนเลยสิท่า ขอตัวนะ อ้อ แล้วก็อย่าตามมาเลยนะ
ซี
คุณ เออ ฉันขอเลขบัญชีคุณหน่อยได้ไหมคะ ไว้ฉันมีเงินน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ฉัน
คุณไม่ต้องคืนผมหรอก เพราะยังไง คุณก็ไม่มีทางคืนผมหมดหรอก
ตอนเนี้ย ฉันไม่มีคืนให้คุณหรอก แต่ว่า
ผมไม่ได้หมายถึงเงิน
ฉันว่า เรา กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมคะ นะคะ
สี่ ผมเคยรัก และทุ่มเทให้คุณสุดหัวใจ แต่สุดท้าย คุณก็ทิ้งผมไป คุณไม่ผิด มันผิดที่ผมเอง ผิดที่ผมเป็นในแบบที่คุณต้องการไม่ได้
แต่ตอนเนี้ย คุณก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนี่ ฉันว่า เราน่าจะลองกลับมาคบกันอีกสักครั้งนะคะ
คบกันอีกสักครั้งงั้นเหรอ จากที่ผมเห็น คุณมันเป็นคนที่เห็นแก่ได้ คุณคิดว่าผมโง่มากงั้นเหรอ พอแฟนคุณหมดประโยชน์ คุณก็จะกลับมาหาผม
เออ คือฉัน
ตอนนี้ชีวิตผมดีขึ้น เพราะคุณ แต่ไม่ใช่เพื่อคุณ ก็เหมือนคุณตอนนี้ไง สิ่งที่คุณอยากได้ผมให้คุณได้ทุกอย่าง แต่ในสายตาผม มันไม่มีคุณแล้ว
ทำไม คุณเย็นชากับฉันจังเลยอะคะ
ผมเคยทุ่มเท และศรัทธาในความรัก แต่สุดท้าย สิ่งที่ผมทำไปมันไม่มีค่าอะไรเลย บางครั้ง การอยู่คนเดียว มันก็ดีกว่าอยู่แบบไร้ค่า
คุณ